สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเอ่ออัดคลิปก่อนอัปเดตสามสิบแปดนาทีนะครับ ให้มันเต้นนะครับ นาทีไปเลยนะคุณค่ะ นะคุณค่ะ ไปเชิญเธอกัน I think it's close already. Oh, disco one! We got one disco. We have next. Oh, coconut is disco too. Yes, it's disco. It's disco. Disco too. This is good. มากันต่อนะครับ โอ้ coconut นี่ก็ดิสโก้เท่าไหร่ไงล่ะ มีอะไรดิสโก้ นี่ก็ดิสโก้เป็นไงล่ะ มีอะไรดิสโก้อีกไหมครับ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ อืม มีโฟเซ่อีกอันนึงเป็นล้านหนึ่งเลยนะ เมื่อไหร่จะมีเต้นอีก มีเต้นอีกเถอะ มีเต้นไหมครับ มีเต้นไหม เต้นไหมเนี่ย มีเต้นไหม เต้น แจก sugar apple เถอะ สี่สิบหกวินาทีสุดท้าย อีกสามสิบห้านาทีอัปเดต รอสต็อกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่มี ไม่มีอะไรเลย สีเขียวเราสักนิด ไม่แจกก็พ่อค้าใจร้าย มีอีกแล้ว อืม แอดมินพิมพ์ เขาจะเอาผลไม้เก่ามาเหรอ เฮ้ย อะไรอะ มีเต้นครับ โอ้โคตรเท่ครับ มีเต้นด้วย วู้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  ฉลองกันสักหน่อย เอา นี่ กรองการเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับ ผมไปล้างมือแป๊บ มาแล้วนะครับ มาแล้ว Do you have a sugar apple for me? ไม่เคยให้ข้าเลย หมดแล้ว หมดแล้ว มีอะไรเปลี่ยน โอ้สองต้นเนี้ยฉลองสักหน่อย เป็นแบบนี้ นี่ต้องแบบนี้ เฮ้ย เปียกมันเปียกมันเปียก I want sugar apple, sugar apple มีอะไรมั่งไหม ยืนมองทางฟ้าไม่เป็นฉันเคย ฤดูร้อนไม่ที่ทางเหมือนเดิม เหมือนเดิมได้เธอ How much? สี่ล้านแน่สี่ล้านสี่ล้านกันล่ะ ผลไม้ติดดีๆทั้งนั้นอะแจก sugar apple ให้หน่อยได้ไหมครับ แจก sugar apple ให้หน่อย Sugar apple ให้หน่อยได้ไหมครับ Sugar apple ให้หน่อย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  เอา sugar apple ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ